สวัสดีครับ พบกับเรานะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ แล้วก็ผมกิกกี้สวนจันดีนะครับ วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาสำรวจพื้นที่ ขุดโคกหนองนานะครับ เป็นขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาดูว่า ทิศทางลมแสงแดดนะครับทิศตะวันออกทิศใต้ไปทางไหนนะครับ โดยเราจะใช้ แอปลิงนะครับดูแอปลิง แอปวัดที่ก่อนนะครับแอปวัดที่คือแอปลิงตัวนี้ แล้วก็ เราจะเห็นพื้นที่ว่าเราอยู่จุดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะวัดที่ เพื่อจะนำไปออกแบบไปเดี๋ยวพาเดินตามผมมาครับ เดินตามผมมา อุปกรณ์ เรามีอะไรนะครับ อุปกรณ์เรามีโดรน อุปกรณ์โดรนนะครับ เราจะใช้โดรนบิน เราจะใช้โดรนบินสำรวจจากข้างบนนะครับ ซึ่งจะทำให้การออกแบบง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าโดรนจะขึ้น เราดูบรรยากาศรอบๆนี่พื้นที่นะครับ เป็น พื้นที่ของเจ้าของแปลงนะครับ
รายงานพี่ชายก่อน พี่มาแล้ว
ตอนนี้พื้นที่ก็ปลูกข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นหลังเก็บเกี่ยวข้าว ก็น่าจะได้ขุดแต่ว่าวันนี้เรามาสำรวจก่อนนะครับ ทิศทางลมแสงแดดเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ทางน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดที่นะครับ เอาขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาโดรนขึ้นนะครับ
พี่รู้พื้นที่แล้วเนาะรู้ที่แล้วเนาะ
ด้านหลัง
แปลงหลังข้างหลัง
ใช่ครับโอเคตอนนี้เราโดรนขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวโดรนจะไปวัดพื้นที่นะครับ นะครับ ดูว่าวิธีใช้โดรนวัดนะครับ ผมก็จะวัดประมาณนี้ไปก่อน4 ไร่นะครับเดี๋ยวดู โอเคนะครับ ตอนนี้ เราเห็นแล้วว่าทิศเหนือนะครับ ทิศเหนืออยู่ฝั่งนู้น ซึ่งหมายความว่าทิศตะวันออกอยู่ตรงนี้ นะครับ ตามแปลงคือออกตกเหนือใต้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเราเห็นแล้วว่าได้ทิศทางแล้วเราก็เห็นแล้วว่าลมหนาวจะมาฝั่งนี้ นะครับ ลมหนาวจะมาฝั่งนี้ ลมร้อนจะมาฝั่งนี้นะครับ ลมร้อนนะครับ ออกเฉียงเหนือหนาวนะครับ ตกเฉียงใต้ร้อนนะครับ ตอนนี้เราได้ทิศทางแล้ว นะครับ ซึ่งรูปแปลงก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งทิศเหนือนะครับก็คือตามแปลงนะครับ และเส้นตรงนี้ก็คือเป็นถนน นะครับ เป็นขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเก็บบันทึกแล้วก็ รอภาพจากโดรนมุมสูงแล้วก็มาประกอบภาพนะครับ แล้วค่อยออกแบบก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุดโคกหนองนาทั่วประเทศนะครับ ฝากด้วยนะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์ครับขอบคุณครับ